สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีวันจันทร์ในเช้ามื้อนี้ มื้อนี้หลังกินข้าวเฮ็ดหยังแล้วก็ว่างต่อบัดทีนี้มาล้างอ่างหอยเชอรี่สีทองโอ้น้ำดำเบิดแล้วน้ำแดงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำฝนแน่น้ำใบไม้ที่เพิ่นกินนำแน่โอ้นะอันนี้เห็นเขียวขึ้นขี้ทะเลแล้วพี่น้องเอามาทำความสะอาดให้อ่างหอยอ่างพ่อพันธุ์กับลูกอ่ากับอนุบาล มาล้างทำความสะอาดกันจักหน่อย ถ้าบ่ล้างหอยน้ำเน่าก็ตายเด้อพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะเขียวลืมๆอยู่เว้ยนี่อ่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ไข่เต็มอ่างอยู่เดี๋ยวมาเก็บไข่อยู่นี่ล้างแล้วกันสิมาเก็บไข่อ่าไปเพาะต่อ ไปอนุบาลต่อเอาล้างล้างล้างพี่น้องมาเด้อผู้ใดสิมาซอยล้างอ่างพี่น้องอ่าล้างให้อย่างดีเพิ่นได้หอยก็ได้เนาะเลี้ยงอันใดก็ได้ว่าเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงหอยก็โอ้ยเลี้ยงทุกๆอย่าง ต้องทำความสะอาดมันดูแลพวดคัดให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเจ้าปานใดเนาะอืมคัดขี้ตะเลคัดขี้ไคลน้ำเนาะออกให้เขานำเพื่อความสะอาดก็บ่ได้คัดแบบขาวเกลี้ยงปานใดดอกแต่ก็เพื่อความสะอาดเพื่อความอ่า <coughs> นี่จักหน่อยเนี่ยเอาล้างล้างไปพี่น้องเอ้ยจักสีจักคัดจักล้างจักคัดอยู่นั่นแหละนี่อันนี้คืออ่างพ่อแม่พันธุ์ไข่ดีดีพี่น้องเอ้ยขยันไข่คักเลยสิมาไข่ยามมื้อแลงดอกบ่ค่อยไข่ให้เห็นต้องจอบมาเบิ่งยามมื้อแลงก็สิมาค่อยไข่ก็สิเห็นใบไม้ใบตอกก็ลงหลายหลายคือว่าน่ะว่าเลี้ยงใต้ต้นไม้เนาะเอาล้างไปทำหน้าที่ล้างไปพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วอ่างน้อยอ่างใหญ่อ่างใหญ่อ่างน้อยอยู่นี่แล้วอันนี้อ่างอ้าวนี่ล้างแล้วก็เปิดน้ำใส่แต่ว่าใส่น้ำหลายพี่น้องถ้าใส่น้ำหลายเนี่ยกว่าสิเปิดยามเฮาสิล้างเที่ยหน้าน่ะกว่าสิเปิดออกแล้วนะโอ้ยใช้เวลาโดนอืมเฮาก็ใส่สักถ่วมหอยมาอีกจักหน้อยหนึ่งเอาตอนนั้นกำลังอันนั้นอยู่มาคัดอ่างนี่ต่อพี่น้องปิดอ่างคัดอ่างเตรียมเปิดน้ำใส่ให้อ่างนั้นเต็มก็มาใส่อ่างนี่ตัวบัดทีนี้นี่ละใส่น้ำซ้ำนี่บ่ต้องใส่หลายเป็นหยังคือเลี้ยงในบ่อปูนพอดีมีบ่อปูนตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องมันก็สะอาดสะอ้านเด้หอยเฮาก็บ่ได้มีขี้ตมนะพี่น้องมันก็สะอาดสะอ้านกว่าเฮาอันล้างในบ่อธรรมชาติแต่มันก็คือว่าเนาะมันใหญ่บ่สู้บ่อธรรมชาติเอาล้างแล้วก็ไปเก็บอาหารมาให้หอยกินก่อนเอาต้นผักสลดพี่น้องทางอื่นเอิ้นว่าหยังนี่แล้วหม้องเขาเอิ้นว่าหยังกับคะน้าอิหยังกับเพิ่นว่าอันนี่ต้นผักสลดลวกกินก็แซ่บเด้อพี่น้องลางคนเพิ่นก็เอาไปผัดนี่อ่างใหญ่โอ้ยแตกไปซุบเซิมอยู่พี่น้องเอ้ยอ่างใหญ่ก็กินดีว่าแต่ทิ่มลงไปเนี่ยเบิดเด้อนี่เอาล้างก่อนพุ่นน่ะ ทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน เอาสีดเข้าไปล้างเข้าไป นี่ ล้างความเขียวความมันนี่ออกไปสักหน่อย อ่า ค่อยๆล้างไป ว่างๆวันว่างๆของแม่ปุ่ง หอยก็มักไปอัดเต้าหู้เด้พี่น้องอื้อสีใส่เพิ่นก่อนนะ <laughs> หอยก็ไปอัดเต้าหู้อันหม้องระบายน้ำรูเนาะ อิหยังคือหูสิว่าอีกแล้ว อ๋อล้างไปคัดไปเลยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเคลียร์ออกก่อนตักออกก่อน ไปตันแต่อันหูน้ำพุ่นน่ะ เป็น ถ้าใหญ่ๆแบบเต็มที่นี่บ่ทนกินดอกพี่น้อง อย่างดีอย่างหนึ่งคือเขาบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อหัวอาหารให้เขากิน กินแต่ผักแต่หญ้านะมี ผักอิหยังที่เราเป็นเศษผักเราก็เอามาให้เขากิน อ่าก็เป็นต้นผงชูรสที่ปลูกไว้ข้างเรือนนำแหน่ผักตำนิลแหน่ อ่ามักที่สุดคือบักแตงโมมักข้าวโพดไปซั่นเด้บัดนี้หอยม่วนหมู่นี่ ถ้าได้กินบักแตงโมนี่แฮ่งใหญ่เร็วเด้พี่น้อง อ้าวก็ล้างไป นี่ล้างเรียบร้อยเนาะกองเป็นเซิมๆอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเปิดน้ำใส่เป็นอันเรียบร้อยเอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ทุกคลิปเนาะที่เฮาอ่าที่ช่องเกษตรกรน้อยได้ลงไป เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาเว้าทักทายกันได้เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆ จ้ะสำหรับการรับชม มีเวลาเยี่ยมเยียนไปเยี่ยมเยียน